พี่ปุ้ยเป็นคนไม่ดีหรอครับพี่ต้องแยกระหว่างดีกับถูกใจนะถ้าเรื่องดีไม่ดีเนี่ยมัน มันดีค่ะเรื่องดีมันดีแต่บางทีแม่บงแม่บ้านอ่ะเราจ้างได้แต่เรื่องอื่นๆที่ทำกันได้สองคนเราจ้างไม่ได้ คุณพี่เข้าใจใช่ไหมคะ ความดีมันไม่ใช่ผลตอบแทนของความรักเข้าใจปะ นะเอาปัจจุบันสิคุณพี่ ก็สั่นคอยก็ไปคบพระตัว แห่งดี
เอาผัวเป็นพระได้พี
หลายคนแบบจะตั้งไม่ต้องตั้งคำถามว่าดีไม่ดีคือเรื่องดีอ่ะดีค่ะทุกคนแต่บางที บางทีแฟน ถามว่าไอ้เรื่องทำกับข้าวกับข้าวอ่ะไอ้นี่ไหมดีแต่ว่าตรงนั้นเราจ้างแม่บ้านทำได้หนูมีแม่บ้านสองคนนะคะและพี่ปุ้ยไม่เคยได้ต้องทำงานบ้านนะคะบางทีมันเป็น เขาพูดหยอกเขาไอ้นู่นนี่นั่นคนจะว่าเขาถูบ้านอะไรเขาไม่ได้ถูบ้านนะคะทุกคนเขาไม่ได้ซักผ้าให้หนูนะคะหนูมีแม่บ้านหนูมีแม่บ้านทำค่ะคุณพี่
มีคนพระก็บอกได้ดีเขาบอก
เออบางทีพระยังไม่ดีเลยอะคิดดู แต่บางทีโมเมนต์ต่างๆอะไรเงี้ยที่แบบว่าการเข้าสังคมอะไรต่างๆที่แบบเราไปเจอเพื่อนเจอฝูงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันเป็นสิ่งที่เราจะจ้างแม่บ้านไปออกงานแทนกับเราไม่ได้
ให้งานจ้างแม่บ้านไปงานวันเกิด
เออจ้างว่าคืออย่างเรื่องอย่างเรื่องงานมันเกิดหรือว่าอะไรเนี่ยมันหนูไม่ได้เกิดปีเดียวหนูไม่ได้เกิดหนเดียวมันคบกันมาเก้าปีมันเกิดมีเก้าครั้ง ไม่ใช่ครั้งแค่ครั้งล่าสุดหรือว่าครั้งอะไรแล้วบอสดีไหม มันก็ดีของมันอะมันก็ดีทุกคนนั่นแหละค่ะทุกคนมันก็ดีในส่วนของมัน มันใครจะไปดีร้อยเรื่องขนาดหนูเองก็ยังดีบ้างไม่ดีบ้างคนถามก็ยังไม่รู้ดีกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมล่ะ
แล้ววันนี้คุณพี่ทำดีหรือยังคะในเพจหนูอะ
บางวันหนูก็ดีบางวันหนูก็ไม่ดีก็ตามอารมณ์แต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตตาม นี่แหละค่ะโลกมนุษย์เกิดมากินขี้ปี้นอนแล้วก็ตายไปคุณพี่คือดีแต่ละคนมันไม่เท่ากันเนาะเปอร์เซ็นต์ของของความแบบ ความดีมันอยู่ที่ว่าความรัก มันอยู่ที่ว่า mindset ของความรักของคุณน่ะ คุณให้อะไรกี่เปอร์เซ็นต์คุณให้ คุณให้เซ็กสมมติบางคนบางคนให้เซ็กร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ ความดีสามเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันมันอยู่ที่ว่าเรื่องไหนเขาให้เขาให้เรื่องไหนเป็นหลักอะค่ะทุกคน มันอยู่ที่ เราเลือกอะ ความดีถ้าเกิดวัดกันแค่ว่าความดีตรงเนี้ย หนูเชื่อว่าแบบ ก็มีน่าจะมีหลายคนที่ คือไม่ไม่งั้นมันไม่มีคนเขาเรียกว่าอะไรอะ มันตอบยาก อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูก มันก็มีทั้งดีไม่ดีอ่ะมันดีคนละแบบค่ะทุกคน หนูตอบได้หมดนะแบบคำถามแบบนู่นนี่นั่นอะไรหนูตอบได้หมดเลย
แล้วไม่เคยเงียบด้วยค่ะ
อืม แต่ว่าบางทีการที่เราพิมพ์ลงในโซเชียลหรือว่าอะไรเงี้ย มันก็ไม่พอเราพิมพ์ไปปุ๊บบางทีมันมีคำถามอย่างเรื่องที่แบบ อย่างเรื่องที่แบบว่าทำไมไม่ออกมาพูดทำไมไม่ออกมาขอโทษอะไร ทุกคนฟังนะคะ มันจบไปตั้งแต่เจ็ดเดือนที่แล้ว ขอโทษกันจนจบตั้งแต่เจ็ดเดือนที่แล้วแล้วตอนนี้ทุกคนเพิ่งจะมารู้ แล้วซึ่งพอทุกคนมารู้ปุ๊บหนูก็ยอมรับว่าเออคุยเคยคุยกันจริง ในช่วงนั้นในช่วงหนึ่งแล้วไทม์ไลน์ก็คือแจ้งไปหมดแล้วส่วนที่มันเป็นประเด็นต่อเนื่องเนื่องจากมันมีเรื่องของจำนวนเงินเข้ามาเกี่ยวคนเลยอยากรู้ว่ามันอะไรยังไง